สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AmFatMan นะครับ ตอนนี้ทุกทุกท่านกำลังอยู่ในเกม Assassin's Creed Origins ใน อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับผม มาเรามาต่อกันที่คราวที่แล้วนะครับ quest หลักอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องไป แต่ว่าตอนนี้
I should be cautious around here.
ผมจะต้องจัดการแคมป์นี้ให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องเซนุข้างบนแป๊บนึง หีบสมบัติอยู่นี่ เหลือไม่กี่คนนะครับทหารเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราต้องไปจัดการก่อน จัดการตัวใกล้นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวรู้สมบัติมันก็จะ success นะครับ โอเค รู้ได้แล้ว โอเค location ตรงนี้เราสามารถยึดได้ จัดการเลย ปึ๊บ กดเข้าไป คอ ผมต้องค่อยๆนะครับ ไม่ได้ยินเหรอ กด อื้อตายซะ ตรงนั้น ตรงนี้ วิ่งไปเลย แล้วกระโดด เข้าใส่ ย่องย่อง ย่องแล้วกระโดด ตะครุบเข้าไปที่คอ โอเค จบ พอแค่นี้ เดี๋ยวเอาม้า ขโมยม้าเลยแล้วกัน แค่นี้เรายึดเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ
Whoa.
วิ่งธรรมดาก็ได้ มันอยู่ริมทะเลนะ ห่างไป สองร้อย กว่าเมตร เพราะอยู่พื้นที่ด้านนอกเนี่ย เวลาควบม้ามันจะวิ่งไวอยู่แล้วครับ เอาละ เรือลำนั้นใช่ไหม อันนี้เหมือนเป็นนาเกลือเลยอะ
Anafte, here
เหมือนเป็นนาเกลือเลยครับ น่าจะเป็นนาเกลือนะตรงนี้ ขอโทษครับ ขออภัยทุกท่านด้วย โอเค ถึงจุดที่หมาย ไป เราต้องตามหาโฮเทเพลสนะครับ ใช่คนนี้หรือเปล่านะ สวัสดี มันเป็นชาวกรีกเลยอะ น่าจะใช่แหละผมว่า
So, now they send the son of Egypt against me. It has been a long time since I spilled so much blood.
ในที่สุดข้าก็ได้ พบกับบุตรแห่งอียิปต์อีกแล้วสินะ
I was sent by Apollodorus.
เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้เจอ เดี๋ยวใจเย็นท่าน
We share a common interest.
อโปโลโดลัสเป็นคนส่งข้ามา ถ้าไม่ต้องเป็นห่วง มีกระตุกนิดนึงนะครับ frame rate หลุด <laughs> ขอไปด้วย
Who are you?
เจ้าเป็นใคร
And what do you want, eh?
แล้วต้องการ อะไร
I'm Bayek of Siwa,
ข้าคือบาเยกออฟซิ วา
and I seek information on the crocodile.
ข้ากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับคอกโคได
The phantom that has brought Fayum to its knees. What could you want with him?
ไอ้พวกนั้นน่ะเหรอ ที่เจ้าต้องการหา ใช่สิ
He belongs to a group that is destroying Egypt. I intend to hunt every last one of them down.
เจ้าพวกนั้นเป็นกลุ่มที่ คอยบ่อนทำลายอียิปต์นะ ครับ
Bayek of Siwa,
บาเยกออฟซิ วา
you don't know what you are up against.
เจ้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังเจอกับอะไร
The crocodile has transformed not only the land, but the people. Those who do not cower in fear
The Crocodile นะครับ
are made to work for him.
แต่ละตัวนี่ก็จะมีหน้ากากใส่
And you have no idea who the crocodile is?
ตลอดเลยนะ ปิดปิดบัง
I stole a ledger from a Greek magistrate I suspect of corruption.
ใบหน้า
It should reveal the identity of this crocodile.
คอร์รัปชัน ไอ้ พวกนี้มัน ทำคอร์รัปชันนะครับ
And if we get it to Apollodorus, we may be able to bring down the whole organization.
<laughs> ทหารกรีก
Where's the ledger now?
I gave it to my wife Henut to hide. As long as the Ptolemies think it's with me,
หาหลุมศพเหรอ
my family is safe. That is why I have to stay on the move. Here. This will tell Henut you are a friend to be trusted. It is for my daughter, Shadia. Once you have the ledger, find me at the docks south of Euhemeria.
อ๋อ เหมือนให้เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็
Bayek,
เดี๋ยวพอทำอะไรเสร็จปุ๊บ
take a look around my ship before you go.
ก็ให้กลับมาหาเขาที่ท่าเรืออีกรอบหนึ่งนะครับ
I keep records of local problems which may have the crocodile at their root.
พวกนี้น่าจะเป็น side quest เนาะ
They may interest you, as a Medjay.
โอเค เอาละทีนี้ Meet Kinut the inform informant wife นะครับ น่าจะเป็นภรรยาของโคเทเพรสหรือเปล่า เอาละทีนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแผนที่แป๊บหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้น เราสามารถวาร์ปไปไหนได้ไหม ที่ใกล้ที่สุด ตรงนี้นะครับ มาที่เดียวอะไรเนี่ย เมืองอะไร อ่านชื่อเมืองไม่ออก ดิโอเนซิสเหรอ เอาละมาเลยแล้วกันครับ โอเค งั้นผมขออนุญาต fast travel มาตรงนี้นะฮะ ไป โอเคครับ เราก็ fast travel มาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ จำได้นี่ไง ไอ้ตรงนี้เป็นปรำพิธีที่ผม <laughs> พิธีสุดแค่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปเริ่มใหม่ โอเค อยู่ตรงนู้นนะ ไป ไปครับ เราต้องขึ้นทางไหนเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องไปตรงนี้ แล้วก็ไปครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตควบม้าไปตรงจุด quest นะครับ แล้วเดี๋ยวขอตัดไปตรงนู้นเลยนะ โอเค ไป โอเค เรามาใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ อยู่ที่อุทิมาเรีย ชื่อเมืองใช่ไหม ฮูฮิมาเรีย
We need to clean this place up and get it running again.
ถึงจุดแล้ว เค นุสอ๋อนี่ไงคนนี้ไงที่เราต้องมา หาเขา
Don't worry. I won't let them close down this kitchen.
ไม่ต้องเป็นกังวล ไป เดี๋ยวข้าจะจัดการตรงนี้เองสวัสดีจ้า มาแล้ว
Khenut?
เคนุสหรือเปล่าใช่
Yes.
Hotephres sent me.
โคเตเพสส่งข้า มา
I am here to help.
ข้า อยากให้ท่านช่วย
And I have your daughter's doll.
พอดีข้ามีตุ๊กตาเด็กอันนี้
Great. I was awaiting word from my man.
โอเคเยี่ยม
Thank you. Come, eat and we can talk.
โอเคขอบใจมากข้าก็รอข้าก็รอสิ่งนี้มานานอยู่แล้ว เอาละครับอะไรเอ่ยมอบอาหารเหรอ โอ้ ตุ๊กตามาให้เด็กลูกเขาหรือ เปล่านะครับ
Oh, I love my new doll, Bayek.
ชัด ย่า
I will name her Iset,
ข้าชอบตุ๊กตาตัวนี้มาก ท่านบาเยก
and she will be the protector of all Fayum.
เออแหมขี้เล่นนะเนี่ย เห็นเด็กก็แบบนึกถึงลูกชายนะครับ
Ever since Hotephres got a hold of that ledger, Fayum has been on edge. Soldiers with torches patrol every night, and this alms kitchen was practically razed to the ground.
พวก ทหาร แบบ มัน คอยตรวจตาอยู่ตลอดเลยนะตลอดทั้งคืน
They have left Shadia and me alone at least.
นะ
Hotephres has made sure of that.
ข้ากับ ชัดยาต้องอยู่ อยู่ลำพังนะ
Where is the ledger now?
I instructed our most loyal servant to hide it in our villa. They can search the place as many times as they want. They will never find it.
Can you take me there?
I have been summoned to the lighthouse for another of their routine investigations.
Ah, that may not be safe. The Ptolemaic authorities seem to be working with the crocodile.
It happens every few days. Don't worry.
มีอะไรบาง อย่างเกิด
They wouldn't dare touch someone in an official position.
ขึ้น ตลอดวันนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป
Shadia, show Bayek the way to our home.
ชัด ย่าโชว์บาเยกให้หน่อย โชว์บาเยกไม่ได้โชว์ให้บาเยกดูหน่อยว่าบ้านเราอยู่
Come on, Uncle Bayek.
ไหน
You can see my house from that roof.
มา เร็วท่านลุง
Follow me. You are not afraid of heights, are you?
น่ารักดี พาไปดู บ้านนะ ครับ
Uh, lead on, little one. I will follow.
โอเคข้ากำลังตามเจ้าอยู่ ชัดย่าลูกน่าจะเป็นลูกสาวของนั่นแหละครับฮัตเทเพรสนะครับ แล้วก็เคนูน่าจะเป็นภรรยาของเขา เป็นคนกรีกมาได้ภรรยาเป็นคนอียิปต์แน่เลย เดา ฮ่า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 
Where did you learn to climb like that? That looks like fun.
ข้ากำลังเรียนรู้เรื่องการปีนป่ายอยู่ เก่งนะเด็กคนนี้ โอเค ถึงจุดละ
I come up here a lot.
ข้าชอบขึ้นมาที่นี่บ่อยๆ
Everything looks so beautiful. The people should be happy,
ลองดูสิ มีแต่ของ สวยๆทั้งนั้นเลย
but they are not.
Don't worry.
ข้ามีความสุขที่ได้ขึ้นมาตรงนี้
Your mother and father will look after them. Where is your house?
On the hill there. See it?
อยู่ตรงนั้นไง บาเยกถามแล้วบ้านเจ้าอยู่ไหน
Yes.
อ๋อ นั่นเหรอ หลังนี้
And soldiers.
แล้วก็มีทหารด้วย เป็นทหารอียิปต์ใช่ไหมเนี่ย
Thank you, Shadia.
โอเค ขอบใจมาก นะชัดย่า
You should go back to your mother now.
เจ้ากลับไป หาแม่เจ้าเถอะ
It might get dangerous.
ตรงนี้มันเป็น อันตราย
Nothing bad will ever happen to me. Iset can fight, you know.
ไม่เคยมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับ ข้าได้
She will protect me. La la la
แล้วก็วิ่งร้องเพลงไป
la la la.
โอเคขอบใจมาก แม่หนูน้อยเอาละได้เวลาที่คีนู ออกโล่ง เสิร์ชจุดก่อนครับมีทหารตรงไหนบ้าง ค่อนข้างแน่นหนานะเนี่ย อันนี้ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปอ๋อมีตรงนั้นด้วยเหรอ โห อะไรจะทหารเยอะขนาดนี้ เราดูรอบๆครับ จุดอยู่ตรงนี้อ่าละโอเค ไปเราไปกัน งั้นเดี๋ยวข้าต้องไปจัดการ ต้องค่อยๆไปนะครับ
Ah, they will attack on sight here.
โอ้ ย
Time is up!
เดี๋ยวเดี๋ยว ซุกก่อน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 ลงมา เห็นแล้วเหรอวะ มันเห็นแล้วเห็นหรือเปล่า ไม่น่าเห็นนะไม่น่าเห็นนะ โอเคไม่เห็นนะครับเนียนเนียนเนียนไป ถึงมันจะไม่เนียนก็เถอะ <laughs> เอาละมา มาตรงนี้ มาตรงนี้ข้ารออยู่ หนึ่งสองจึ๊บแทง เรียบร้อย อันนี้คือตกใจหรือดีใจเมื่อกี้นี้มี <laughs> เราต้องรอบเข้าไปนะ
Best keep my toes.
ดูก่อน ตรงนี้มีสองคน
Not yet, but it won't be long. The captain is upstairs questioning the servant.
โอเคผมต้อง ทำให้เขาหลับ
Stupid Egyptian Flacco.
โอเค หลับแล้ว จัดการ แดงหนึ่งตัว โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปข้างบน โอ้โอ้โอ้เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นนะครับไม่เห็นไม่เห็น มา มานี่มาลงมา มา ออกมา แทง ร้อย ตัวหนึ่ง อยากจะเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ จากข้างบนแล้วกันเหินลงไป ปุ๊บแทงเรียบร้อย จุด quest อยู่ตรงนี้ เป็นข้อมูล ชัดยาไดอารี่ไดอารี่ของชัดยานะครับ I wish father could come home ข้าอยากให้พ่อกลับบ้านนะ ข้าคิดถึงท่าน ข้าคิดถึงเขา I want to show him ข้ามีบางอย่างจะให้เขาดู มันเป็นตุ๊กตาตัวใหม่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไอเดียที่ดีเท่าไหร่แม่ข้าบอกว่า scroll for him so I'm going to help เหมือนแบบต้องการความช่วยเหลือแล้วจะไปช่วยเขาอะไรอย่างงี้ปะ If I take them with me father won't have to worry about them and he can come back home เหมือนแบบชัดยาก็อยากให้พ่อกลับบ้านนะครับ
Gods.
พระเจ้า
Shadia wrote this.
นี่ชัดยาเขียนอันนี้เหรอเนี่ย
She has the ledger. And I sent her back to her mother. I have to find Henut before the soldiers get to her.
She has a ledger อ้าวงั้นต้องรีบไปหา
Oh, Shadia.
โอ้ชัดยา
What have you done, little one?
นี่เจ้าทำอะไรลง ไปเนี่ย
You cannot play games with the crocodile.
เหมือนเรากำลังเล่นเกมกับไอ้พวกเขาโคไดแบบว่าอ้าวงั้นแสดงว่าแบบชัดยาตกอยู่ในอันตรายเหรอประมาณนั้นไหมงั้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปนะครับเกิดอะไรขึ้นแน่นอนมีอะไรไม่ดีแน่นอนน้ำเสียงบาเยกพูดแบบว่าคือแบบมันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนกับชัดยา
Obes nefer. Heher niu.
เหมือนประมาณว่าชัดยาคือ ledger ledger คืออะไรแปลว่าอะไรคือไปข้างบนไปเร็วๆให้ไวยี่สิบกว่าเมตรแค่นี้เองตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเออมาแล้วข้ามาแล้ว
Have you seen Henut? Is she here?
เจ้าเห็นเคนนุสไหม
The soldiers just came and took her to the lighthouse. Young Shadia too.
อืม
Henut argued with them, but they would not listen.
โอเค เมื่อกี้เหมือนมีทหารนะครับ
Something is wrong, isn't it?
พาเคนนุสกับชัด ยาไป
This has never happened before.
มันมันมันมีอะไรไม่ไม่ปกติแน่นอน
Get word to Hotephes. Hurry!
เดี๋ยวเราต้องรีบไปตอนนี้เลย
Damn all this!
ชิปหายแล้ว ครับ
Henut and Shadia are at the lighthouse. I need to get there now!
ไปเลยรีบเลยรีบเลยรีบไปช่วยเลย
Nak!
เร็วรีบไปบอกเขาเร็วต้องรีบไปต้องรีบไปเหมือนมันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนขออภัยด้วยถ้าชนหลีกทางไปทหารพาตัวไปนะครับตรงไหนแล้วเนี่ยไปตรงไหนโอ้ย
Seti and any.
เดี๋ยววิ่งตรงนี้ไม่ได้เหรอไม่ได้อีกอ๋อตรงนี้ก็ได้วะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดจากตรงนี้ไปนะเอ้ยไม่ต้องตัดก็ได้อยู่แค่นี้เอง <laughs> งั้นเข้ามาในเขต
Whoa.
Rescue คีนุสนะครับให้เราป้องกันคีนุสเหรอให้พาตัวเขาออกมาให้ได้โหโดนจับขังไว้ที่นี่เหรอ ไปจัดการเซนุส เซนูจัดการซะ
This place is heavily guarded.
นี่เอาตัวพ่อมันก่อน เออ เออ อันแน่ อันแน่ อืมอืมตาย เออไปไปโดนว่ะ ได้ดิ ได้ดิ ได้ได้ได้ดิ อยู่ไหนตัวหนึ่งอะ อ้าวไปไหนแล้วอะ อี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  หมั่นไส้เหลือเกินตายซะ เก่งจังเลยเนี่ยระเบิดควันเนี่ยฮึ ปาเก่งจริงๆปาเก่งจริงๆตรงนี้มีอะไรไหมอ่ามีกล่องสมบัติขอเก็บก่อนครับ รูทให้หมดรูทให้หมด มีอะไรรูทให้หมดเอาล่ะนี่ก็ วิ่งตรงไปตรงนี้ คีนุชใช่ไหมเนี่ย ร้องไห้ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะชัดย่า เกิดอะไรขึ้นกับชัดย่า
Shadia.
ชัดนั่นไงล่ะโอ้ยอย่าบอกนะ ชัดย่าตายเหรอ
Shadia.
ชัดย่าลูกแม่ เอ้ย แววตาดูว่างเปล่ามากครับบาเยก อย่าบอกนะน้อง จมน้ำเหรอ เจอจุดแล้วครับงั้นโอเค ไป ไปเลยไปให้ไวเลย บาเยก ความโศกเศร้า ให้เราไปหาชัดย่านะครับน่าจะตรงนั้นแหละ เธอร้องไห้แบบเศร้ามาก เคนุสไม่ต้องเป็นห่วง ท่าเรือตรงนี้ขึ้นไป ตรงนี้เหรอ โดดไป ดำลงไป โอ้นี่ไงโอ้โหโดน โดนจับมัดอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเด็กนะเว้ย โหดร้ายเกินไปแล้ว เออ โอ้ย ช่วยได้ไหม แต่ดูแววตาแล้วแบบว่างเปล่ามากครับ สิ้นหวังเลยอะ ไม่อยากมองเลยครับคีนุสปิดตาไว้ ตุ๊กตาที่เราเพิ่งเอามาให้นะครับ ของฝากจากอ่า โฮเทลเพลสฝากมาให้ลูกสาวของเขา โอ้ สุดท้ายสิ้นชีพสินะ ชัดยาตายแน่เลย โห เดี๋ยวเขาก็ได้ โหดจัด ฆ่าเด็กเลย แล้วถ้าโฮเทลเพลสดูจะทำไงวะเนี่ย จริงด้วยครับ ตายแล้วนะ ผ้าห่อศพ
It is over.
มันจบแล้ว
The crocodile has won.
เดี๋ยวเขาโคไดเอาชนะไปได้
The ledger
The Ledger แพ้แล้ว
lost. My daughter.
ลูกสาวข้า
My Shadia.
ชัดย่าของข้า
He has taken everything from us.
He will pay for this. And all those who serve him.
ลูกสาวตายนะครับ คนเป็นแม่คนเป็นพ่อ ก็เศร้าแล้ว
None of that will bring Shadia back.
No.
เราไม่มีอะไร ไม่มีทางที่จะพาชัดยากลับมา
But at least you'll have the comfort of revenge.
ได้ ไม่ เราต้อง ทำการแก้แค้น
We both will.
เราจะต้องทำนะ ครับ
I hope so.
ข้าก็หวังว่างั้นนะ
I will do anything I can to help you, brother.
ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเจ้า
Has Henut been able to tell you anything?
ขอแค่เจ้า บอกมา
Only that there were other men with the soldiers. Large, imposing warriors. One red-haired.
วันเวทแฮร์
Bandits? Soldiers?
พวกโจรหรือพวกทหารล่ะ
I believe they were gladiators
ข้าคิดว่ามันน่าจะเป็น gladiator
from the arena in Crocodilopolis.
มันมาจากโคโคโพลิส
Seems this...
คิดว่างั้นนะ
this monster uses fighters to do his bidding.
มันเหมือนพวกสัตว์ประหลาด มันต่อสู้ได้เก่งมากไอ้พวกนี้
I will find this monster friend.
ข้าจะจัดการ ข้าจะหามัน
He will die.
มันต้องตาย เอาละ เอาครับ ช่วยเหลือครับ ได้เวลา ต้องแก้แค้นครับ ใครเป็นคนทำ น่าจะพาลูกสาวนำศพไปลอยกลางทะเลครับ ลอยกลางทะเลสาบ ดูแววตาบาเยกคือแบบสิ้นหวังอะลูกตัวเองก็ตายเหมือนกันนะ พอเจอ โอ้ย โอเคครับ จบ quest The Crocodile Scale ต่อไปเป็น quest อะไร เราไปดู The Crocodile Jaw ไปที่ main quest นี่ฮะ เราจะต้อง เหมือนทาง Protepress เนี่ยก็บอกว่า เอ่อ ทางกองทหารของ The Crocodile เนี่ย มันเป็นทหารที่ค่อนข้างที่จะเก่งและมีประสบการณ์ แล้วก็พูดถึงตัว Gladiator คนหนึ่งนะครับ บาเยกก็เลยบอกว่า คิดว่าข้ากลัวเหรอ ข้าไม่กลัวหรอก เดี๋ยวข้าไปจัดการให้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปจัดการไอ้ Gladiator คนนั้นนะครับ โอเคครับผมก็ ก่อนที่เราจะไปจัดการกับตัว Gladiator นะครับ ก็จะขอจบ อี พี ที่ เจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใน อี พี หน้านะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับไอ้ Gladiator คนนั้นให้สิ้นซาก แก้แค้นให้ชัดยา แก้แค้นให้โคเทเพลส แล้วก็แก้แค้นให้คินุสนะครับผม โอเค งั้นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน